คนเราส่วนใหญ่นะ ปรารถนาโชคลาภนะ เพราะเชื่อว่าโชคเนี่ย มันจะนำมาซึ่ง ความสุข แต่บ่อยครั้งเนี่ย โชคกับเคราะห์นี่มันก็มาด้วยกันนะ มีโชคได้ไปเดี๋ยวเดียวก็เจอเคราะห์แล้ว แล้วก็ เคราะห์นั้นเนี่ย บางครั้งก็ เกี่ยวเนื่องกับโชค อย่างเช่นคนที่ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนี่ยนะได้เงินหลายล้านเลย ก็ถือว่ามีโชคนะ แต่พอ รู้ว่าถูกรางวัลแล้วก็มีการเฉลิมฉลองกัน กินเหล้าเมาสุรา ถึงเวลาขับรถกลับบ้าน ด้วยความเมาไม้ ก็เกิดอุบัติเหตุ พิการก็มีเสียชีวิตก็มาก อันนี้เรียกว่า โชคกับเคราะห์นี่มันมาด้วยกัน และที่เคราะห์เกิดขึ้นได้ก็เพราะโชคนะ หรือเกี่ยวเนื่องกับโชคนะ คือถ้าไม่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็ คงไม่มีการเลี้ยงฉลอง จนเมาไม้ แล้วพอเมาไม้แล้วนี่ก็ เกิดอุบัติเหตุตามมานะ นั่นจะเรียกว่า สุขกับทุกข์นี่มัน มาด้วยกันหรือว่าอยู่ใกล้กันก็ได้ เวลา ได้โชคเวลาเจอสุขโดยเฉพาะสุขแบบ รวดเร็วกระทันหันนี่ ต้องระมัดระวัง เพราะว่า อาจจะเจอเคราะห์หรือเจอทุกข์ตามมา แบบกระชั้นชิดก็ได้ ในสมัยพุทธกาลนะมี อำมาตย์ คนหนึ่งนะ ของพระเจ้าปเสนทิโกศล เป็นคนที่ทำความดีความชอบไว้เยอะ มีความหนึ่งมีคราวหนึ่งก็ไป ปราบศึกสงคราม ที่ชายแดน ได้ชัยชนะ พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ดีใจ แล้วก็มอบรางวัลให้ รางวัลนั้นคืออะไรนะ ให้ครองราชสมบัติเจ็ดวัน สมัยนั้นก็มีธรรมเนียมนี้นะ ให้เป็นกษัตริย์เจ็ดวัน นะ แล้วก็มอบ หญิงคนหนึ่งนะ ซึ่งเป็นนางรำ แล้วก็มีความสามารถในการขับฟ้อน เป็นอันดับหนึ่งนะของ ราชธานี อำมาตย์คนนี้คือสันตติอำมาตย์ พอได้ของราชสมบัตินี้ก็ ถือเป็นโอกาสนะที่จะได้ เฉลิมฉลองแล้วก็สำเริงสำราญ แทนที่จะใช้โอกาสนั้นในการปกครอง ทำความสุขความสงบให้กับประชาชนก็ ใช้โอกาสนี้แหละนะ แสวงหาความสุขให้กับตนเอง มีการเลี้ยงฉลอง เสพสุรา ทั้งวันเลยแล้วก็คง ทั้งคืนด้วย ถ้านั้นไม่พอนะก็ให้นางรำคนนี้ ฟ้อนรำ นะ แล้วก็ เป็นที่โปรดปรานของสันตติอำมาตย์มาก นางคนนี้ก็ ฟ้อนรำเนี่ย ให้ความสำราญเนี่ยกับสันตติอำมาตย์นี่ ตลอดเจ็ดวันเลยนะ ไม่มีวันหยุดเลย เพราะว่าพอถึงวันสุดท้ายเนี่ย นาง ก็เกิดเหนื่อยล้ามาก ยังไม่ทัน ตกเย็นเลยนะ ของวันสุดท้ายนี่ก็ หมดเริ่มหมดแรง ตาเหลือกเลยนะอ้าปากค้าง แล้วก็ สิ้นลม ก็คงจะหัวใจวายตาย เพราะว่าเหนื่อยล้ามาก จากการฟ้อนรำตลอดเจ็ดวัน ตายคาที่เลย สันติเตมาเนี่ย เจอเหตุการณ์นี้ ทันทีที่รู้ว่า หญิงฟ้อนรำคนนี้เนี่ยซึ่งเป็นที่โปรดปรานของอำมาตย์มากเนี่ย ขาดใจตายเนี่ย ให้สั่งเมาเลยนะ ที่เมาเนี่ยนะ มา ตลอดเนี่ยหายเมาเลย เพราะว่าเกิดความโศกเศร้ามาแทนที่ โศกเศร้ามากเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะระงับความเศร้าโศกได้อย่างไร ที่จริงก็เป็นคนที่เจอ ความตายของผู้คนมาเยอะนะเพราะเป็นทหารเป็นอำมาตย์ แต่ว่าพอ หญิงคนที่ตายนี่ สันตติอำมาตย์นี่ทำใจไม่ได้ ท่วมท้นด้วยความโศกเศร้าเสียใจ แล้วก็เลยนึกถึงพระพุทธเจ้าขึ้นมา ก็เลย ไปหาพระเจ้าที่เชตวัน ในเย็นวันนั้นเลย ร้อยวันพันปีนี่ไม่เคยนึกถึงพระพุทธเจ้าเลยนะ เพราะว่าตัวเองเนี่ย ก็เรียกว่าอยู่ดี มีสุข นะแล้วก็พรั่งพร้อมด้วยวัตถุ พรั่งพร้อมด้วยอำนาจ แต่พอเจอความสูญเสียอย่างนี้เนี่ย ก็รู้เลยนะว่า อำนาจ เงินทอง หรือแม้แต่บัลลังก์เนี่ย ไม่สามารถที่จะเยียวยาความเศร้าโศกได้ มันช่วยไม่ได้เลยแม้แต่น้อยนะ ก็เลยนึกถึงพระพุทธเจ้าขึ้นมา ที่จริงก็มีเหตุนะที่ทำให้นึกถึงพระพุทธเจ้าเพราะว่าเช้าวันที่เจ็ดเนี่ยเช้าวันนั้นเนี่ย สันตเตรียมมารเนี่ยขี่ช้างไปที่ ท่าน้ำนะเพื่อไป อาบน้ำนะ ก็ไป บังเอิญผ่านพบพระพุทธเจ้าพอดีกับพระอานนท์ นะพระองค์กำลังเสด็จบิณฑบาต ก็คงประทับใจนะในความสงบสำรวมของพระพุทธองค์ เพราะฉะนั้นตอนที่เกิดความทุกข์เกิดความเศร้าโศกเสียใจมากเนี่ย ก็เลยนึกถึงพระองค์ขึ้นมา ด้วยความหวังว่า จะช่วยบรรเทาความโศกเศร้าได้ ไปถึงนะพระเจ้านี่ก็ ตัดเตือนสติเลยนะว่าเนี่ย น้ำตาของคนเราที่เกิดจากความสูญเสียคนรักเนี่ย มันมากมายท่วมท้นยิ่งกว่ามหาสมุทรทั้งสี่ซะอีก อันนี้ก็เป็นการเตือนสะกิดใจนะให้ตระหนักว่าเนี่ย ชีวิตคนเรานี่นะมัน ต้องล้วนแต่ผ่านความโศกเศร้า เพราะสูญเสียคนรัก มานับไม่ถ้วนนะ เสร็จแล้วก็ ตัดต่อไปเองนะ ตัดว่าเนี่ย กิเลสเครื่องกังวล ที่เธอมีในการก่อน ขอให้ ทำกิเลสเครื่องกังวลนั้นให้เหือดแห้งหายไป และกิเลสเครื่องกังวล ใดๆอย่าได้มีแก่เธอเลย ในภายหลัง ถ้าเธอไม่ยึดติดถือมั่นในขันธ์ห้านี้ เธอก็จะเป็นผู้สงบระงับ เป็นไปได้อย่างปกติ พระองค์ตรัสสั้นๆเท่านี้นะ สันตติอมาตย์นี่ก็ เกิดปัญญา ตาสว่างเลย พระพุทธเจ้าเนี่ย สอนให้รู้จักปล่อยวาง และสันตติอมาตย์เนี่ยฉลาดนะรู้ว่าเนี่ย ไม่ใช่แค่ปล่อยวาง นางฟ้อนรำคนนั้นเท่านั้นนะ จะให้ปล่อยวาง นะขันธ์ห้า นะที่เคยยึดเป็นตัวเป็นตนด้วย บอกว่าสันตติอมาตย์เนี่ย ได้บรรลุอรหัตผลเลยนะ เป็นพระอรหันต์ ทันทีเลย นับเป็นฆราวาสคนหนึ่งนะซึ่งมีอยู่จำนวนน้อยนะที่ได้เป็นพระอรหันต์ พระอรหันต์นี่ไม่ได้จำกัดเฉพาะ พระสงฆ์สาวกภิกษุภิกษุณีเท่านั้นนะ คฤหัสถ์เนี่ยก็สามารถเป็นพระอรหันต์ได้ เพราะมีหลายท่านเลย และหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือสันตติอำมาตย์ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะ เพราะว่า ก่อนหน้านี้นี่ ยัง เสพสุรา แล้วก็มึนเมาอยู่เลย แต่ว่า เป็นเพราะความสูญเสียคนรักเนี่ยทำให้หายมึนหายเมา และพอหายมึนหายเมาเนี่ยแม้จะมีความโศกเศร้าอยู่ แต่พอได้ฟังธรรมเนี่ย พิจารณาใคร่ครวญก็เกิดปัญญา ได้บรรลุอรหัตผลเลย นี่มองในแง่หนึ่งนะ ถ้าหาก สันตติอมาตย์เนี่ย ไม่ได้โชคนะ คือได้ของราชสมบัติเจ็ดวันเนี่ย ก็คงไม่เจอเคราะห์ คือการสูญเสีย นางผู้เป็นที่รัก นะเพราะคงจะไม่มีการเฉลิมฉลองกันแบบ เจ็ดวันเจ็ดคืนอย่างนั้นนะ ถ้าไม่ได้ราชสมบัติเจ็ดวันเนี่ยก็ คงไม่เจอความสูญเสีย จนกระทั่งเศร้าโศก นะอย่างที่ไม่เคยประสบมาก่อน แต่เพราะความสูญเสียเนี่ยแหละนะ ก็ทำให้ ได้มาพบธรรมะ ได้มาพบพระพุทธเจ้า นะ ความโศกเศร้ามันผลักดันให้สันตติมาเนี่ย ไปหาพระพุทธเจ้า ทั้งที่ไม่เคยสนใจมาก่อนเลย ในยามสุขนี่ก็ไม่สนใจ ธรรมะไม่สนใจพระพุทธเจ้าแต่ในยามทุกข์ ในยามเจอเคราะห์นี่ ทำให้นึกถึงพระพุทธเจ้าขึ้นมา และพอได้ไป กราบ นะ ได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้านี้ ก็ได้บรรลุอรหัตผลเลย เรียกว่า ถ้าจะพูดแบบสาชาวบ้านคือเป็นเป็นโชคนะที่ยิ่งกว่าการ ได้ของราชสมบัติเจ็ดวันสินะเพราะว่า ทำให้พ้นทุกข์อย่างสิ้นเชิง นี่มันก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะคนเราถ้าไม่เจอทุกข์นะ มันก็ยากที่จะ มาพบธรรมะได้ ทุกข์นี่มันก็สามารถผลักให้เราเข้าหาธรรมหรือไปพบธรรมได้ แต่ก็ต้องระวังนะเพราะว่าสำหรับบางคนเนี่ยทุกข์มันผลักพาไปหาความหลงหนักขึ้นนะเช่น พอเศร้าโศกเสียใจก็ ไปหาเหล้าไปหายา เพื่อมาดับความเศร้าโศก หรือไปทำ สิ่งที่เลวร้ายกว่านั้น เพราะหวังว่าจะไปกลบเกลื่อนความทุกข์ได้ นะ มันก็ต้องอาศัยปัญญาระดับหนึ่งนะที่จะทำให้ พอเจอทุกข์แล้วเนี่ย เข้าหาธรรม แล้วก็ทำให้เกิดปัญญานะจนหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ เวลาเราเจอความทุกข์เนี่ยนะก็ อย่าไปคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เลวร้ายไปเสียหมดนะ มันอาจจะเป็น เหตุปัจจัยที่ทำให้เราได้พบสิ่งประเสริฐในชีวิตก็ได้ ไม่ว่าทุกข์นั้นจะเป็นความ สูญเสียพลัดพรากจากคนรัก หรือว่าความเจ็บความป่วย นะหรือว่า ความ ล้มเหลว ในเรื่องหน้าที่การงาน ความทุกข์เหล่านี้มันสามารถจะผลักให้เราเนี่ย เข้าหาธรรมได้พบธรรม และเกิดปัญญา จนสามารถพาจิตใจได้ออกจากความทุกข์ได้ มันก็แปลกนะ โชคกับเคราะห์เนี่ยโชคก็ทำให้เกิดเคราะห์ แต่เคราะห์ก็สามารถจะ นำพาให้เกิดโชคอีกลักษณะหนึ่งก็ได้ มันเป็นความไม่แน่นอนนะ ที่เราพึงตระหนักเอาไว้เวลามีโชคก็อย่าไปประมาทเพลิดเพลิน เพราะอาจจะมีเคราะห์ตามมา แต่เวลามีเคราะห์มีความทุกข์ก็อย่าไปถึงกับสิ้นหวังเพราะว่ามันสามารถจะ เปิดโอกาส หรือผลักดันให้เราได้เข้าเข้าถึงความสุขอันประเสริฐได้ อารับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังคอยตาพลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนารโสยธาเงินพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเงินแก้วมณีอันสว่างสวัยควรยินดี สาพิติโยวิวาชันตุความจาไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินาศตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ทั้งสี่ประการคืออายุวันนาสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน พันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะโดยอนุภาแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะโดยอนุภาแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะโดยอนุภาแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ